ส่วนจังหวัดสมุทรสาครเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุมประชาคม ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของประชาชนในแต่
กับเรา นะครับปกติแล้วอบจ.กับเทศบาลอบต.ก็ดีเทศบาลก็ดีเนี่ยอยากจะทำโครงการ แล้ว มันคาบเกี่ยวสองท้องถิ่นเขาก็จะประสานมาที่อบจ.ก็เป็นลักษณะที่เรากับเทศบาลกับอบต.เนี่ยได้ ขาดตกหล่นไปนะครับเนื่องจากบางเทศบาล หรือบางอบต.นั้น อาจจะเป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอกระทุ่มแบนนะครับบางทีเรื่องไฟแสงสว่างเจอกันวันนี้นะครับท่านก็อาจจะนำเสนอได้ ผมก็จะมีพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอกระทุ่มแบนเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้าง อยู่ในอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานอื่นเราก็จะประสานงานนะครับ ทีมงานอบจ.เนี่ยกำหนดวันทำประชาคมไว้วันนี้ท่านผู้ว่าท่าน เชิญไปหารือนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังน้ำรอ อยู่ใน ช่วงของการที่มีน้ำขึ้นน้ำลงนะครับเราจะไม่เหมือนแถวชัยนาทสุพรรณเขามีแต่น้ำไหลและทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับแม้ผล
จังหวัดสมุทรสาครเป็นอย่างสูงนะคะ